สวัสดีครับเซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับสาขาอำเภอกันทรารมย์ มื้อนี้ มาตีเทือนรถ <laughs> ตีเทือนรถอ้ายเรานะครับอยู่บ้านหนองแวง มาตรฐานเด้ ติดไว้ ถอยถอยเลยครับถอยเดี๋ยวผมจะถ่ายอยู่อยู่เดิน
ตายผมพร้อมกันนี่
ถ่ายน้ำแล้ว <laughs> ไหวแล้ว เราเป็น เอฟ ซี ทาง YouTube เลยครับนี่ <laughs> อยู่บ้านหนองแวงตำบลหนองแวงนะครับอำเภอกันทรารมย์นะครับจังหวัดศรีสะเกษ ไอเรา ซี แอล แอล ซี ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับตีเทิร์นเอา L ห้าสองสองแปด น้ำเซลกะนะครับมาตรฐาน เบิ่งผ่านเราเราแปลงแล้ว ใส่ใบยี่สิบสี่นะครับสองสองห้า อี โป นี่ไทยลึกยังแกนโลกอยู่แล้วลึกไปกว่าเก่าอีกแต่ใบมันใหญ่ <laughs> นี่ครับสภาพรถเรา ขั้นนี้เซลกาตีเทิร์นให้ไอเรา สามแสนเจ็ด นะครับสามแสนเจ็ดหมื่นบาท เบิ่งสภาพรถเดี๋ยวเซลกาพาเบิ่งโรตารี่เป็น อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า อี ไม่ล่าสุด ของรุ่นนี้แหละ ควร สภาพ โอ้สวยๆเลย ดุมเขียวพร้อม โกปานฮาน นี่ เออเขาทายเลยจักชั่วโมงแล้วครับ ไม่ดิจิตอลห้าพัน หนึ่งร้อยยี่สิบสามชั่วโมง ก็บ่ถือว่าหลายปานใดนะครับเพราะว่ารถมันเป็นไมล์ดิจิตอล ก่อนสิมาเป็นตัว เอส พี ตัวนี้ ลืมเบิ่งรถปีใด ปีใดไอ้
หกสามครับ
ปีหกสาม เห็นบ่มักแต่ดุมเขียวนี่แล้ว เขาทาแห้ง เพิ่นจะเทิร์นเอาห้าสองสองแปดนะครับ เดี๋ยวส่วนรายละเอียดการดาว มือส่งรถสิเว้าสู่ฟังอีกเทื่อนึงนะครับ มื้อนี้มาเขียนรายละเอียดให้เราเบิ่งมา แจ้งราคา ว่าได้เท่าใดเดี๋ยวสิพาเบิ่งสภาพรถรอบคันไปนำครับมันงามบ่ราคาประมาณนี้ รถบ่ได้เฮ็ดหน้าปังนะครับรถ ใส่ได้พี่โอ้ลูกหมากแต่งตัวนี้ แบบมาตรฐานเลยเด้นี่ เห็นเขาเจ้าขายอยู่ <laughs> เป็นตะแนนดีแฮงอาจจะระบีได้บ่มี โอ้ เขาท่าเขาท่า ก็จะใส่ได้โดนอยู่นะครับ ทอโอ้ทอมันอัดเพิ่นเฮ็ดแบบใหม่ตัวนี้ เป็นเหลี่ยมเพิ่นปาดใหม่ ลมออกดีกว่าเก่าว่าซั่น <laughs> เบิ่งเครื่อง เครื่องไม่เคยแกะนะครับเครื่องเดิมๆเครื่องเดิมๆ ท่อนคัดตัดเปลี่ยนแล้วเทื่อนึง เปลี่ยนไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับเบิ่งสภาพโดยรวมงามอยู่เด้ครับเบาะกับบ่ขาด ปวด บ่มีสนิมเลยดูแลดีอยู่นะครับ หลังคากะหลังคาเดิมหลังคามาจาก มาพร้อมรถนะครับบ่ทันได้แตกเลยโอ้ เขาทางเราอยู่นะครับเผื่อจะเอาไปไว้ใส่งานต่อเบิ่งใบโรตารี่ คมเป็นบางใบ แต่ส่วนมากก็ก็ยังยังยังสวยอยู่นะครับ สภาพโดยรวมก็โอเคอยู่ นี่ โอ้โอเคอยู่โอเคอยู่ครับพานกับใบเต็ม พูน เราห้องขึ้นใส่ใบยี่สิบสี่ นี่ครับ ใบยี่สิบสี่ไทยเขาดีขึ้นกันแล้ววะ ไปได้เซยคือกันนะครับสี่สิบแรงหาใบ เป็นสองสองห้า อี โป ตัวนี้แหละไทยเลือกยังแกนโลก ปัจจุบันนี้เราเอาพานหกได้ป่ะนี้ เราบอพานหาตัว แอล ห้าสอง นะครับไอเราเป็นพานหก ก็แสดงว่าขั้นนี้เรามักสีเขียวเด้ ฟ้านั้นเราก็เป็นสีเขียวเลยนั่น ฟ้าเติมน้ำมันไฮดรอลิก นี่ครับ เอาประมาณนี้แหละเนาะ ลูกค้าท่านใดอยากตีเทิร์นนะครับสามโปรมันดีเหมือนนี้วันสุดท้ายของเดือนตุลาคมนะครับวันที่สามสิบเอ็ด เดี๋ยวเซลกาเสียเอาคลิปลง ท้ายแล้วลงเลย มื้อนี้แหละนะครับมาทานเพื่อลูกค้าอยากจองเอาโปรเอาหยังไว้นะครับอยากตีเทิร์นส่งรูปมาประเมินก็ได้อันนี้เซล ไอ้เราทางหาเซลกาเมื่อวานนี่ยามแลงนะครับ ก็ได้คุยกันเขามาเบิ่งรถไอ้แน่ว่าซั่น เขาเบิ่งให้เราหลายโพดราคานะครับเราก็เลยเอา <laughs> ครับประมาณนี้แหละเนาะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ อยากตีเทิร์นนะครับเอารถไปไว้รถใหม่ไปไว้ใช้งานอยากเป็นหนี้อีกนะครับก็โทรหาเซลกาได้ นะครับ พอกันไหมนะครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เซลกานำเนี่ยนะครับทั้งเพจ ทั้ง TikTok ทั้ง YouTube นำกันเบิดนั่นแหละนะครับ ชื่อเดียวกันเบิดเลยอ่ะเซลกาคูโบต้านะครับพิมพ์ลงไปกันน่าจะขึ้นอยู่นะครับศรีสะเกษเลาเจริญใส่เข้าไปนำสาขากันทรารมย์ใส่เข้าไปนำนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ